อ่ะอันนี้จะเป็นการทบทวน เป็นการซ้ำ เป็นการย้ำ เป็นการทวน คณิตศาสตร์เวลาทำแบบฝึกหัดเยอะๆ นักเรียนจะชินไปเอง อันนี้ครูคิดว่ารู้กันอยู่ทุกคน ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาฝึกการแก้การแยกตัวประกอบ โดยใช้สูตรที่เราเรียนมาแล้วทั้งหมดเลย ข้อแรก x ยกกำลังสองลบด้วย ยี่สิบห้า x ข้อนี้นักเรียนจะทำยังไง สิ่งที่เราเรียนมามีกำลังสองสมบูรณ์ สมบูรณ์ แล้วก็ผลต่างกำลังสอง แต่นอกจากสองตัวนี้แล้ว มันจะมีตัวอื่นที่เรามีพื้นฐานกันอยู่แล้วคือ ถ้ามันอยู่ในรูปการแจกแจง นักเรียนสามารถใช้สมบัติการแจกแจงได้ ในข้อแรกตัวนี้ นักเรียนสามารถใช้สมบัติการแจกแจง หรือที่เรียกกันบ่อยๆ คือการดึงตัวร่วม x ยกกำลังสองลบด้วย ยี่สิบห้า x มีอะไรที่เหมือนกัน การดึงตัวร่วมคือการมองว่ามีอะไรที่เหมือนกัน แล้วเราจะดึงตัวนั้นออกมา ตัวที่เหมือนกันคือตัว x ดังนั้นครูก็จะดึงตัว x ออกมา ซึ่ง x ดีกรีที่ต่ำที่สุดคือ x กำลังหนึ่ง ดังนั้นก็จะดึงตัว x กำลังหนึ่งออกมา ซึ่งกำลังหนึ่งปกติเราไม่นิยมเขียนก็ดึงแค่ x และเวลาที่เราดึงกำลังหนึ่งออกไป จาก x ยกกำลังสองมันจะได้เป็น x เดียว ลบด้วย ยี่สิบห้า x ดึงออกไปละตัว x เหลือแค่ ยี่สิบห้า ก็จะแยกตัวประกอบเสร็จเรียบร้อยสำหรับข้อแรก ถัดไปข้อที่สอง ข้อที่สอง x ยกกำลังสามลบด้วย สี่ x ยกกำลังสอง ข้อนี้เหมือนเดิม เราก็ดูว่ามันมีตัวที่เหมือนเหมือนกันไหม ถ้ามีดึงตัวที่น้อยที่สุดออกมา ระหว่าง x ยกกำลังสามกับ x ยกกำลังสอง อะไรมันน้อยกว่ากัน ดีกรีน้อยกว่ากันคือ x ยกกำลังสอง ดังนั้นสิ่งที่ครูจะดึงคือ x ยกกำลังสอง ข้างในเหลืออะไร จาก x ยกกำลังสามดึงออกไปแล้วกำลังสอง ก็ต้องเหลือกำลังหนึ่ง ก็ได้เป็น x ยกกำลังหนึ่ง หรือ x เฉยๆก็ได้ ไม่ต้องเขียนกำลังหนึ่ง ลบด้วย x ยกกำลังสอง ตัวที่สองนี้ดึงออกไปแล้ว ดังนั้นเหลือแค่สี่ คำตอบของเราก็จะได้ตัวนี้ในการแยกตัวประกอบข้อที่สอง ถัดไปข้อที่สาม ข้อที่สามมีอะไรเหมือนกัน เหมือนเดิมคือตัว x แต่ว่า x ที่ต่ำที่สุดคือ x กำลังหนึ่ง ดังนั้นสิ่งที่จะดึงก็คือ x กำลังหนึ่ง ได้เป็น x ข้างในเหลืออะไรจาก x กำลังสี่ลดออกไปหนึ่ง ได้เป็น x ยกกำลังสาม ลบด้วย สี่ x ตัวนี้ดึง x ออกไปแล้วเหลือแค่เลขสี่ เสร็จเรียบร้อยในข้อที่สาม ถัดไปข้อที่สี่ สิบห้า x ยกกำลังสองลบด้วย ยี่สิบห้า x ตัวนี้ดึงยังไงดี ดูเลยครั้งนี้มีอะไรที่เหมือนกันนอกนอกจาก x บ้าง อ่ะเดี๋ยวครูดึง x ก่อนเพื่อความง่ายๆหน่อย เอา x ออกไปก่อนนะ ก็จะได้เป็น x ข้างในเหลืออะไร เหลือ สิบห้า จาก x กำลังสองดึงออกไปแล้วหนึ่ง ก็จะได้ x เดียว ลบด้วย ยี่สิบห้า x ตัวนี้ดึง x ออกไป เหลือแค่ ยี่สิบห้า ทีนี้ตัวนี้ไม่จบตรงที่ สังเกตว่า สิบห้า กับ ยี่สิบห้า มันมีอะไรที่เป็นตัวร่วมกัน มี ห้า เพราะ ห้า สามารถหาร สิบห้า ลง และ ห้า สามารถหาร ยี่สิบห้า ลง ดังนั้นถัดไปครูก็จะดึงเลขเพิ่มเข้ามาคือเลข ห้า ส่วน x ยังอยู่เหมือนเดิม ก็จะได้ ห้า x และทีนี้ข้างในเนื่องจากดึง ห้า ออกไป สิบห้า หารด้วย ห้า มันก็จะเหลือแค่ สาม ดึง ห้า ออกคือการเอา ห้า ไปหารตัวเลขที่เหลือนะคะ ก็จะได้ สาม x อยู่ดี ลบด้วย ยี่สิบห้า หารด้วย ห้า ก็ได้ ห้า ก็จบละเรียบร้อย อันนี้ดึงต่อไม่ได้ ตัวนี้ก็จะแยกตัวประกอบได้ตามนี้ ถัดไปข้อที่ห้า ข้อที่ห้าเราก็มองก่อนอะไรที่มีเหมือนกัน x กับ x ซึ่ง x กำลังต่ำสุดคือ x กำลังหนึ่งก็ได้ x ข้างในเหลือ แปดสิบเอ็ด x ลบด้วยหนึ่ง ตัวนี้แยกอะไรต่อได้ไหมก็ไม่ เราก็เลยได้แค่นี้ ข้อที่หก เจ็ด x ยกกำลังสองบวกด้วย สี่สิบเก้า x ครูคิดว่านักเรียนน่าจะสังเกตเห็นนอกจากตัว x แล้วมีอะไรที่เหมือนกันด้วย ครั้งนี้เดี๋ยวเอาออกมาพร้อมกันเลย ตัวแรกคือ x เพราะว่ากำลังต่ำสุดคือ x กำลังหนึ่ง ถัดไปนักเรียนดูตัวเลข เจ็ด กับ เก้า เนื่องจากเราได้ว่า เจ็ด คูณ เจ็ด เท่ากับ สี่สิบเก้า ดังนั้น สี่สิบเก้า นี้สามารถดึงเลข เจ็ด ออก และเหลือแค่เลข เจ็ด เดียว ก็จะได้เป็น เจ็ด x ข้างในเหลือ x บวกด้วย เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เหลือ เจ็ด ตัวเดียว ตัวหนึ่งเอาออกไปละ ได้เป็น อ่ะ อันนี้ x เอาออกไปเหมือนกัน ก็จะได้แค่ เจ็ด สำหรับตัวข้างหลัง แค่ตัวประกอบเรียบร้อยสำหรับข้อหก ส่วนข้อเจ็ด ข้อแปด ข้อเก้า ข้อสิบ ใช้แนวคิดเดียวๆกันเลย นักเรียนดูให้ออกตัวเลขตัวแปรตัวไหนที่มันสามารถดึงออกมาได้ ที่มันมีตัวประกอบร่วมกัน ก็ดึงตัวนั้นออกมา ส่วนถัดไปที่จะให้นักเรียนดูคือ ส่วนที่ไม่ได้แค่มองแล้วมีตัวร่วมกัน เพราะว่าอะไร ถ้าเรามองอย่างเดียว นักเรียนจะเห็นว่าก้อนแรกมี x ก้อนที่สองมี x แต่ก้อนที่สามมันไม่มี x ดังนั้นนักเรียนไม่สามารถดึงตัว x ออกไปได้ละ และเราจะทำวิธีไหนล่ะ เราก็จะทำวิธีที่เราได้เรียนมาคือการแยกวงเล็บ แยก factor เริ่มกันที่ข้อที่สิบเอ็ด ข้อที่สิบเอ็ด x ยกกำลังสองบวกด้วย สาม x ลบด้วย สี่ นักเรียนก็มาแยกตัวประกอบ อะไรคูณกันได้ลบสี่บวกกันได้สาม คูณกันได้ลบสี่บวกกันได้สาม คูณกันได้ติดลบ แน่นอนตัวหนึ่งจะเป็นติดลบ เติมไว้เลย ลบ สี่มีแค่ง่ายๆสองตัวอ่ะครูเอาเลขแรกก่อนก็ได้ เลขที่มันอาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ก็ลบสองกับสอง และทีนี้สลับด้วยก็ได้เดี๋ยวเอาแบบละเอียดนิดๆสลับเป็นข้างหลังด้วยสองกับลบสอง และนอกจากคู่นี้ก็จะมีเลขสี่ด้วย ลบสี่กับหนึ่ง และ หนึ่งกับลบสี่ สี่กับลบหนึ่ง ลบหนึ่งกับสี่ มีเท่านี้ที่ พอจะทำได้ก็จะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกเคสทีนี้ข้างหน้าเป็น x กำลังสองแน่นอนไม่ได้คิดอะไรมากก็แยกได้แค่ x กับ x เราก็เลยจะดูข้างหลัง ข้างหลังอะไรที่บวกกันได้สามบ้าง ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้บวกกันได้ศูนย์ตัวนี้บวกกันได้ลบสามไม่ได้เหมือนกันตัวนี้บวกกันได้เป็น ลบสามก็ไม่ได้เหมือนกันตัวนี้บวกกันได้สามอ่ะมีแววละส่วนตัวนี้บวกกันได้สามดังนั้นเราจะพิจารณาสองตัวนี้ ซึ่งก็ลองเอามาแทนดู x ข้างหน้าแล้วก็ x ข้างหลังนักเรียนจะสังเกตว่า อันนี้ x ทั้งคู่เลยเวลาเติมนักเรียนเติมสี่คู่ลบหนึ่ง หรือลบหนึ่งคู่สี่ มันได้ต่างกันไหมลองดูสิ ไม่ได้ต่างกันเลยนะอันนี้แสดงว่านักเรียนสามารถเลือกตัวไหนก็ได้เนื่องจากข้างหน้ามันไม่ได้มีอะไรพิเศษ ดังนั้นเราสามารถเลือกตอบตัวใดตัวหนึ่ง x บวกด้วยสี่คูณกับ x ลบด้วยหนึ่ง อันที่ครูเลือกตอบนะนักเรียนจะตอบข้างบนก็ได้